ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่ทานข้าวกันเด้อ
มาพอมา
นะ
มาเฮ้ยต้องมาทู่เร็วลงมาละเร็วมา
เพิ่นกินอะไร
บอก
อ้าว
กินกันตอนไหนเนี่ย
ไปแล้วนะ
โอ้ยเห็นหน่อไม้กันยาง
อย่าอย่าเรื่อย
อืม โอ้ยเห็น โอ้ยเห็นข้าวเหนียวเนาะ
ถ้าเดี๋ยวมือแล้ว
อืม
เขาจะพากันจับ
จับเมื่อแล้วบ่เฮ้ย
ไปบ้านพี่รอมมั้ง
เมื่อแล้ว
ไปบ้านพี่รอม
เขาคุณก่อนนะเขาก็ยังไม่จับหรอก
ไปเพื่อนพี่ละวันละ
อืมไปบ้านพี่ตะวัน
อ๋อเขายังไม่จับ
เพราะว่าบ้านพี่รอมยังไม่ยก
โอ้ยังไม่ได้นั้นอยู่บ่
ใช่เมื่อคืน ไปดูไลฟ์แอดชัยอยู่เมื่อคืน เพราะว่ายกวันนี้
อ๋อยกลง
เพราะเมื่อคืนมันดึกไปมันมันเมื่อย
อืมอ๋อ วันนี้ก็เลยเอาลง
จ้า
ก็เลยพากันเข้าไปนู่นตรงนั้น
อืมอืม
ขอมอ
ไปส่งพี่รอมด้วย
นะคะ
บไม้ในสวนก็ขึ้น
เมื่อคืนพี่รอมนอนกับสาปาน นอนกับสาปาน
เดี๋ยวเอานี้ไป
รหัสเพื่อนกูเนี่ยให้เขาซื้อก่อน โอ้ยถึงจะรับ
แต่มันเข้ากันเข้ากันนะเนี่ย
อ
มะละกับป่นปลาทูเนี่ยเข้ากัน
ื ม
เข้ากันเลยนะ
คนกินเป็นก็กินเป็นเนาะ
อืม
อืม
ถ่ายไว้ก็ได้
แล้วพ่อฟื้นอยู่ไหน
ก็ยังเห็นเขาเลยไหน
ย่าน้ำ ที่สาปานมาเอาสิบขวด
เขาจะพูดมา
ยัง
ไปแม่ แล้วพี่เฮิร์นอยู่บอก ยักแล้วเขาก็ยังเห็นเขาเลยไม่ได้มาปกติเราต้องเห็นอยู่แถวนี้
ยัง ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาเห็น
ยังยังเห็นวิ่งออกกำลังกายอยู่เมื่อเช้า
เอา
เอออยู่บ้านมั้ง
ถ่ายเฮ้ยยาคำใส่นั่นละไว้ เอาโทรศัพท์นั่นน่ะถ่ายไว้
แม่ก็จะเลยออกไปด้วยเหรอ
เออคนที่ละวันเหรอก็เลยหมดเลย
อ่า อ่า
ชอบเนื้อเหรอ
มาอะไรบ่เหรอ
อืม
อืม
ถ้าไม่ทันวันนี้ก็เอาวันไหนก็ได้ อืมคนมาจ้ะ
อะไร อ๋อ
พี่น้อยก็กลับพรุ่งนี้มาเมื่ออื่นนี้
อยากมามา
แต่เธอจะไม่ต้องมือ
มา
เอาละ
เจ้ามือคือเก่าแล้วมันราคาอะไรมึงไม่ได้คิดอย่าง
อืม
เอาลงมา
เขายังมาใหม่
อืม
มามาเลย
มาพี่ลอม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินโน่น
แล้วก็ปังกินแล้วมันเค็มมาใส่ได้
เสียบได้เบอร์เสียบได้
ไม่มีจะไปไหน
ไม่
ขยับมา
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องเพราะว่า
ไม่ค่อยอันนี้กล้องเฉย
ยางเพราะว่ามันต้องกินยาก่อน
กินยาก่อนอาหารเหรอ
มันมียาก่อนอาหาร
อืม
ยาหัวเข่า
ไม่มีอะไร มะละขมอ่ะ
หืม
ผมนี่ไรอร่อย
ผมบ่ยาก พอดีแซ่บแล้ว
โอ้ ปอย่าบอกว่าขมมาก
เวลาแบบนี้นะอีกหน่อยนะมันจะมีเต็มเลย
เราก็
คนกินไม่ได้แล้ว
ถ้าเกิดมันขึ้นอ่ะ
วิตามินเต็มเต็มแล้วนะยา
มาค่อยมารอบหน้าเก็บให้ค่อยเด้อค่อยจะเอามือ
ว่าแสดงมาไปมีมักสะค่อยไหนกินเท่าคือ
อืม อ่า
อืม
เบิร์ดกินปั่นทุกวันเด้อปั่นตอนเช้า
ชอบลูกเล็กๆนะ อะไรแม่ต้องลูกเล็กๆถึงจะแบบนั่น
อืมเล็กกว่านี้อีกเหรอ
เดี๋ยวก็มี
ไม่ใช่ หมายถึงลูกใหญ่เอาไม่ผมว่ากินเปล่า
อืมนั่นเนี่ย ก็ยังขมเลย
อืมถ้ากินเปล่าๆมันก็ขมแล้วต้องกินกับด้วย
แม่พีชอบ
อืม
พ่อกับแม่พี่อยากได้เท่าแขนนี่ใช่ว่า
คนชอบไง
อืม
มะพร้าวจะมาผ่าน
พ่อรอแม่อยู่เนี่ย
หึ
คนชอบกินอะไรก็แซ่บ
พ่อรอแม่แม่ผมจะกินข้าว เดี๋ยวเผื่อช่างเข้ามา
แม่ซื้อมาเด้อทำมาเอาอีกมาสไลด์
อืม
แม่กินแล้ว เห็นมาสไลด์ก็อดใจไม่ได้
อะไรสาหร่ายสาหร่าย
นี่ล่ะนี่
มะละมะละขี้นก
อืม
อืม ลุงก็ยังชอบเลย
เอาไปแกงนะ อร่อย
เดี๋ยว
ใส่ใบกะเพราแกงแบบป่า
นั่นนั้นมันเป็นมะละใหญ่
อืมไม่เคย
ๆแต่ว่ามันกินไม่เหมือนแกงใหญ่นี่ก็คือถ้าแบบแกงแบบแกงป่าใส่มะระด้วยมันจะอร่อย
นั่นน่ะ มะละนี่ก็แกงเป็นบ่
แกงได้แกงป่าเวลาแกงป่านะส่วนมากเขาจะใส่ผักรวมๆทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่างเลยเนาะรวม
อ๋อ
แต่มันจะมีกระชายมีใบกะเพรามี
อืม
พริกไทยพริกไทย
แกงป่ามะระเหรอ
กระชายอร่อย
สดแล้ว
ใส่กระชายอืม
มื่อฮือบ่มาอีกมื่อฮือบ่ค่อยจะมามื่ออื่นมันก็เร็วเกิน
มะเขือเปราะ
อะไรแม่
ใส่หมด
เอาอย่างไรเห็นมีกรีดยางแล้วมีต้องมืออย่างไรอ่ะ
แม่พี่หัวเราะเลย แม่พี่หัวเราะเลย
เพราะว่ามื้อมื้ออื่นนี่ก็วันเสาร์แล้วก็มื้ออื่นก็วันอาทิตย์
มื่ออื่นก็จะมาแล้วมื่อฮือดีกว่า
อืม
เดี๋ยวจะไปทำไมถ้าไม่ต้องไปรีสอร์ทก็นอนนู่นได้แล้วนะ
ก็ลำตอนวันอาทิตย์สามโมง
มีที่นอนแล้วพี่นวัดก็จะมาแล้วนะ
สามโมงเช้าวันอาทิตย์นั่น
อืม
กระเทินแล้วก็ต้องมืออย่างว่า
สามโมงมาย่า บอเขาจะมาคือเก่า
ล่ำจังโมงวันอาทิตย์น่ะ
สามโมง
โอ้แต่เช้าอยู่เนาะโอเค
เขาจะกลับไปเอาเลยกระเป๋า
อืม
อ๋อ
อ๋อ
อันเดียวข้างหลังนั่น
ตั้งคู ตั้งคู
ตั้งคู จองมันฮัก
คนขี้ดีละ
ดูเวลาเนาะ โอ้โห
ว่า หมดแล้วบอกเลย
จุดจวดยาวเลยทุกคนสิบเอ็ดนาที
นั่นแหละ
โอ้ยอันนี้
นั่นแหละที่เป็นนาทีโฆษณาสี่
อันนี้ก็สิบกว่าส่วนมากแม่พี่
ฮะ
โฆษณาสี่ตัว
สิบห้าเขาก็เอา
นี่มันจะมีอีกอย่างหนึ่ง
เออเจ้าถ้าเป๊ะๆมันจะสามเจ้าเอาอย่างเงี้ยดี
บางทีถ้าเกิดสมมติ เราดังดาวดาวจาก เอฟ ซี ว่า
อืม
ถ้าเกิดมันยาวนะเขาดูนะโอ้โหนี่ยาวเกินไม่ดู
อืม
กับอีกทีหนึ่งถ้าเขาดูนะเขาดูยาวมันก็ดีนะ
อืม
ไอ้เมื่อวานนี้ไอ้ที่ว่านั่นไปอ่ะ
วันนั้นถ่ายกับเอ็มมินนกก็สิบสองนาที
สามสิบกว่านาทีลงไปอ่ะบางทีพี่ใหญ่ท่าบอกว่าคลิปหรือไลฟ์สด
มาเสือมาเสือมากินมักสไลเร็ว
เสือมาแล้ว
เขาบอกคลิปหรือไลฟ์สดเลยนะ
เนี่ยผักกะเพราก็มี
มันเรียกเขามาซื้ออยู่
กินได้ไหมเสือพาไปเนี่ยไปกินได้ไห
แล้วก็
กะเพราเนี่ย
มะละนะ
มาสไลด์มาละ
ไม่มะละนะเขาจะกินอะไรนะ
อืม
เสือกินไหม
หมูเด้งหมูเด้ง
กินได้วันนั้นเขากินดิบเลย
มาละ
มะระกินดี
เนี่ย
เขา
มีประโยชน์
จะกินแบบ
เสือมันกินได้อยู่เห็นกินวันนั้นกัดกิน
เขาหมูเด้ง
กินดิบกรอบๆเลยเนาะ
เออ
มันกรอบกว่า
กรอบกรอบอืม
ไปแม่อิ่มแล้วเหรอ
กินได้ใครกันนะ
ไปก่อนเนอะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อช่างเข้ามา
จ้า
จะออกไปละบ่
ช่าง เผื่อช่างเข้ามาแล้วตอนเช้าว่าเมื่อวานเขายังไม่ได้เอานั่น
ถ้ามีเพื่อนเดี๋ยว
อืม
เขาลง
แวบๆไป
ได้ได้
ก็อยากไปเหมือนกัน
ยินยินดีต้อนรับทุกคนนะยินดีต้อนรับทุกคน
แอน
อยากไปอยู่แต่ได้เฝ้า
ไม่เหรอ
มอไซค์ใคร
ไปไหนไม่ได้
เอาก็เจ้า
อันนี้อัน
ลุงสร้าง
มีแต่ก็ไม่มี
ไอ
ให้เฝ้านา
มอไซค์มาไปโรงเรียน
อัน
เลือด
เดี๋ยวเรากินข้าวกันแล้วไป
คนสวยไปเนาะ
ค่อยไป ดูคนจบ
โอ้ก็สิเหิงแท้
โอ้
ที่ไปตอนไหนอ่ะ ไปข้าวเดียวอ่ะ
เอาก็พร้อมตอนไหนก็ไปไม่จะไปรูดแล้วก็กลับมา
ไม่
เออเขาก็ไม่รู้เขาก็กลับมาแต่ว่าสิ
ก็นั่นแหละก็รอกันถ้าจะไปแหละเนาะเสือน่ะ
สิไป สิไป
เพราะว่าเสือมีรถก็เลยเนาะครับเสือ
สิไปกับ
เออเนาะเสือเนาะ
เนาะเพราะว่าเราไม่มีรถ
ไปหาเพื่อนก่อนเหรอ
ไปหา
เราอาศัยพี่ใหญ่
ไม่แล้วถ้า ถ้ามอไซค์อยู่คอยพาเจ้าไป
ไม่หนู
จะไปบ้านม่วง
แล้วป่ะนี้ อืม
ถ้าจะไปนู่นก็ไปก่อนก็ได้หนูค่อยไปรูดของหรือจะให้หนูไปรูดของก่อนค่อยไป
ไปก่อนก็ได้มันจะได้ไม่ร้อน
ไปก่อนเนาะ
ฮะ
เออไปก่อน
ไปถ่ายมันมันจะไม่ร้อน
ไม่อะเราอะไปก่อนปุ๊ค่อยไปตามหลังก็ได้ปุ๊เขา
เออ
จะได้ไม่ร้อน
ขี่
ไม่ใช่จะรอบอกหรือจะไปให้ตามไปนะก็แล้ว
รู้จักอยู่
ไปพร้อมกันไหมมันจะได้
แต่
พูดจะไปยังไงความตั้งใจจะไปยังไง
ด้วยกัน
หนูก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปบ้านม่วงไปรูดของแต่ถ้าว่า
อุบลสามม่วง
เออแต่ถ้าว่าจะ รอหนูไปหรือว่าให้หนูไปก่อน
ไม่แต่ถ้าเราไปคนทำคอนเทนต์แต่เช้าเราไปตอนเนี้ยมันเขามีเขาทันทำอะไรไหมล่ะ
ทำเขายกตอนเช้า
ลุ้นช่วยพี่ลอมดีใจกับ
เออถ้าถ้าไม่งั้นเราก็ไปก่อน
ไปไปนี้ก่อนไหมปุ๊
เออไปก่อนแล้วไปรูดปะ
เออ
แล้วค่อยไปรูด
โอเค
เออ
ถ้ายกตอนเช้าก็ไปด้วยกันเนี่ย
เออ
ก็รูดตอนบ่ายตอน
แล้วค่อยมาไปรูด
เอ
สายตอนนั้นก็ได้
เออวันนี้ทั้งวัน
อ เฮ้ย
เออทั้ง
มีสิทธิ์
เนี่ยทำไม
วัน
มีสิทธิ์
ทำทำไมได้ได้รูดน่ะ
เอาคนจนนะ
ขอได้คนจน
อ้าวคนจนอย่างเรามันไม่ได้
ย่ารวยแล้ว
อ๋อเอฟซีเราไม่ได้เหรอ
อย่างไม่ได้
เขาเปิดกล้องยัง
เบอร์ยัง
เขาไม่ให้
ดูหน้าจอโทรศัพท์เขาสิ
พูดใบ ฮะ
มันตัดแสงเอง
มันมีแต่ มันมีแต่รอยร้าวมันมองไม่เห็นอะไรเลย
มันตัดแสงเองมันตัดแสงเอง
โอ้ยมันแปดสองแล้วนะพูดอะไรไปนะมันแปดสองแล้วมันแปดแล้ว
เออ
มามาพูดเข้ามา
คุณแม่ออฟเราซื้ออีหยังลูกมา
เอากล้องหน้าดีกว่าจะได้มองเห็น
โอ้ย ละเมยน้ำเจ้า
ก็แล้วแต่เจ้า
แล้วกล้องหน้าแล้วกล้องหลัง
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะอยู่กับปูแม่น้องหมิวนะคะมากินข้าวตุ้มโฮมเมื่อเช้านะคะ
เอาสูงไป
ว่าว่าจะได้กิน
ก็อาจจะได้กิน
ดู
ที่เลิก
ดูมันติดอีกมันติดอีกมันติดโทรศัพท์ก้อย
โอ้ยจะอิ่มแล้วเนี่ย
งี้แหละดีแล้ว
เจ้าเจ้า
เบื้องหลังเหรอ
ดูเอานะฮะคุณผู้ชม
ไม่คอยนะจะบังเจ้า
โทรศัพท์ใครก็ไม่รู้กิเลกิเล
ไม่ด่าได้สะ
โอ
มีแต่รอยแตก
ไป้วัด
ย
โอ้ไปวัดมันไปกินข้าววัด
รายได้ YouTube เอาไปไหนหมด
อยาอยาอยาเสืออยา
ทำไมไม่ซื้อใหม่วันละวันละเครื่องวันละเครื่องก็ยังได้เลยช่องใหญ่
เสืออยาอยาอยา อื
ก็ข้าวแม่ออฟได้เนี่ย
ม
อะไรอ่ะยัง
อืมดูหนูกระเป๋าไม่ออฟอันนี้ดีเลยกระเป๋าใส่ <laughs> ปี
อืม
น้ำค่อยอยู่
ปนป้าผัดกะเพราหล่ะ
มองมองมองปุ๊บ
นี่น้ำเธอเหรอ
เออน้ำข่อย
ย่ารู้ใจเลยเออวันนี้สงสัยมันอยากกินแตงโม
น้ำข่อยเลย
เขาก็เยอะอยู่ไหน
อันนี้ปนปลา
เขาก็เยอะอยู่ไหน
เออ
ป้ากินข้าวในสยะ ขอกินกับข้าวหน่อยค่ะ
แม่พี่แตงโมแม่พี่
เออนี่แหละก็จะแตงโมนี่แหละ
ไปพูดแตงโมสามคำ
แตงโมแตงโมแตงโม
พูดแตงโมติดกันสามคำ
แตงโมแตงโมแตงโม
เออ
แบบนี้เหรอ
โอ้
อะทำไมต้องแตงโมสามคำ
อยากรู้ว่าคนไทยจะพูดแตงโมสามคำเป็นประโยคแบบไหน
แตงโมสามค
แตงโมแตงโมแตงโม
ถ้าพูดได้เดี๋ยวแตงโมแตงโมแตงโม
เออแตงโมแตงโมแตงโม
แบบนี้บอก
เออ
เหรอ แตงโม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 
อ้าว ข้าวอย่าลืมทิ้งเปลือกของเขาค่อยเอาไว้ด้วยนะ ห้ามแย่งเปลือกค่อยกินหมด
เสือเขาชอบกินเปลือกอย่าเอาเปลือกเขาไปทิ้งนะ
เปลือกขาวๆนะไว้ให้เขา
เนื้อเนื้อเขาไม่กิน
เหรอ
เนื้อเนื้อแดงแดงอ่ะ
อ๋อ ดีค่ะเราจะกินเปลือก
สวัสดีครับอยู่กับเสือพาไปนะฮะทานข้าวเช้ากันนะครับผม
ขาวให้เสือ แดงเรากิน
ที่เดียวในโลกนะฮะกินข้าวก็ได้ถ่ายคลิปแล้วก็มี เอฟ ซี มาดูคลิปให้อีกนะฮะ
ำที่เดียวเลย
ไม่มีที่ไหนในโลกเป็นแบบนี้อีกแล้วนะครับ
เดียวในโลกใช่ไหมเสือ
มีที่เดียวในโลก
โอ้มันไกลเกินไอช่องนี้เอากล้องเอาขากล้องออกไปอีกช่องนี้เออ
เราเปิดช่องบ้าง
เอฟ ซี ดูดู
มันพูดว่าน้อง
ดูไล่ช่องเราอีก
ป้าของมันเองป้าไม่เห็น
บังหนู
อ้าวโอ้ เอฟ ซี ปะดูดูเสือแกล้ง เอฟ ซี ดูเสือแกล้งช่องเราโอ้โหดู
เสือ
เดี๋ยว
โอ้ยหน้าไม่ขาวเลย
ดู
ทำไมหน้าไม่ขาว
โอ้หน้าไม่ขาวทำไงดี
เดี๋ยวเอฟ ซี จะคิดว่าเราดำจริงๆเราไม่ดำนะ
อืมหนูออกกำลังเตอ อืม
กินข้าวกินข้าว
นี่มีสองถัง
มาให้แอนดูให้อย่าเพิ่งนั่งไปดูกล้องให้เขาก่อน ช่องใหญ่
เสือบังหนู
โอ้ยไม่เห็นหน้าอะไรเลยเห็นแต่เสือ
เออมันทางเนี้ย
อยู่มุมนี้เออ
นั่นแหละ
อืม
เอออันนี้ได้อยู่
อืมอือหือ
อันนี้เห็นหมด
มะระขมขม
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรารอแตงโมก่อนเนาะ เราก็กินก๋วยเตี๋ยวรอไปก่อน
อืมปิ้งไก่
ตอนเช้าก็กินเยอะๆหน่อย
หนักเช้า เบาเที่ยง
เลี่ยงเย็น
เลี่ยงเย็น
จ้ะ
มื้อเย็นเราไม่ได้กินมานานแล้ว
รู้รู้รู้ รู้สึกว่าแอนจะเริ่มลดลงไปนิดหนึ่งแล้วนะ ตั้งแต่ทำมาเนี่ย
ป่นปลามั้งไม่ได้มาเยอะกินข้าวเยอะ
กับข้าวมีอะไรบ้าง
อืม
อันนี้ป่นอะไรยะป่นอะไร
ปลาทู
ป่นปลาทูป่นปลาดุกผัก ผักนึ่ง
อืม
ตับไก่กะเพราหมูอันนี้อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ลาบมั้งลาบเนื้อหมู ลาบหมู
กับข้าวมีห้าหกอย่างนะฮะ แต่แบบเป็นแนวแบบบ้านๆของเรานะครับ
เวลาสีฟ้าทั้งโต อืม
แล้วมันขึ้นลำไปลำมา
กะเพรานี่ผัดกินกันทั้งหมู่บ้านจำปาดงหรือเปล่าเนี่ย
ทางหมู่บ้านสิ
หืม ป้าไทยบ้าน
ฮะ
ผัดกะเพรานี่จะไปเลี้ยงกีฬาอบตเหรอ
ไม่มันไม่พอกระเทินนะนะ
มันพอกระเทิน
มันพอกระเทินก็เลยเลี้ยงกัน
มันเอาให้ทำให้มันหมดเลยที่แรกว่าปาน
อืม
อ๋อ
ว่าจัดจานเดียว
โอ้ของเจ
ยายบอกปัด
อันนี้ไปทางนู้นไป
มาแล้วของเจมา
เลยก็เลยปัด
ทางนู้น
โอ้ขอบคุณค่ะของเจมา
เอาไปทางนู้น
มันจะออกเขียวๆแล้วด้วยจะเอาให้มันหมดเลยวะ
แล้ว ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็มีซ่อมของแอนเนาะ
รู้ว่ามันไม่กี่นาทีไม่มีแล้ว
ค่ะ อืม
ช้าๆไปมันเห็นอะไร
เดี๋ยวมาละเอาสิ
มะระอร่อยมาก แซ่บหลายมะระ
มาละมาแต่พี่เลิกเอ้าค่อยลืมเก็บไว้ในจาน
อยู่ในถังไม่รู้ของใครแหละมาเข้ามา
เออ ไม่ไม่ไม่ของค่อยเก็บไว้ในจานค่อยก็ไม่ได้เอาลงมา
มามานั่งกินข้าวแล้วด้า
มาปะดาคนประตู กับลูกมาละ
อืม
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อืม
ได้ถ่ายคลิปด้วยนะ
อืม
ไม่เคยคิดด้วยเหรอ
มี
กินข้าวยังได้ถ่ายคลิปด้วยนะ
มีที่เดียวใช่ไหม
อืม
อืม แล้วมี เอฟ ซี มาดูให้ด้วย
อืม
น่ารักเนาะ
บอกแล้วทีเดียวในโลก
อืมเนื้อแน่นแตงโมเนื้อแน่นมาก
หนูกำลังจะว่า
นี่คืออะไรแจ่วอ่ะ
อะไรขนาดนี้ยังไม่ถ่าย
สวัสดีค่ะเอฟ ซีทุกท่านนะคะ มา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 
ก็เลยปวดกระดูก
ตุ้มโฮมกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะคะ กับข้าวมีแต่ของแซ่บๆนะคะ
กินตามชิ้น เหมือนได้กินน้ำเลยอ่ะ
เดี๋ยวพา เอฟ ซี ดูนะคะว่ากับข้าวมีอะไรบ้างนะคะของแซ่บ
เขาว่าอยู่ ว่า
บ้านเฮานะคะ
เป็นเป็นไงนะจ๊ะ
มีตำ
บอกให้เลย
เอาไม่ใช่มีตำถั่วเนาะมีตับไก่นะคะ มี
ไอ้เราเยอะ
มีกะเพรานะคะ มีนึ่งผักหวานนึ่งมะละหมกหน่อไม้นะคะ
แต่ก็แรก
อุ้ยมะละนู่นนู่นนู่นมองอยู่ทางไกลๆนู่นค่ะอร่อยนะคะ
ที่มีข่าวไปนี่ที่หวยมานี่
เราอิ่มแล้วนะคะ
มะละ
คุณค่ะ
อุ้ยมะละนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราลุกออกแล้วนะ
นี่แหละค่ะชอบมาก
เพื่อนๆจะได้ทานกัน
มาปะนะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่อยได้ยิน